สิ่งที่เราเห็นวันนี้คือการเจรจาที่ยังคงอยู่ในระหว่างการเตรียมพร้อมกัมพูชาและไทยยังคงมีความขัดแย้งเกี่ยวกับขอบเขต ซึ่งทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการสร้างสันติและความสงบในพื้นที่ที่ถูกขัดแย้ง จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้การเจรจายังคงเปิดประตูอยู่แต่ก็ยังมีความยากลำบากในการหาแนวทางที่เหมาะสม นายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว เป็นรัฐมนตรีการต่างประเทศของไทย ที่มีความรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากและท้าทายมาก แต่เขากลับมองว่าการเจรจาควรจะมองไปทางสันติและความสงบแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับอธิปไตยแห่งดินแดน ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องดูแลให้มีความพร้อมจากทั้งสองฝ่าย การเจรจาที่จะเจรจาคือการหยุดการยิงถาวรและค้นหาทางออกในการเก็บทุ่นระเบิดนำอาวุธหนักออกนอกพื้นที่และกวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติเพื่อสร้างความสงบสู่ชายแดน นายสีหศักดิ์สรุปว่าการเจรจาต้องเริ่มต้นจากการทำงานร่วมกันในบ้านเอง ซึ่งจะทำให้มีความเอกภาพและความสำเร็จมากขึ้น แต่ที่นี้มีคำถามที่อาจทำให้คิดถึงว่าการเจรจาที่เป็นทางการนี้จะมีผลตอบแทนได้อย่างไร การเจรจาที่มีความสำคัญมากแก่ทั้งสองฝ่ายจะมีผลลัพธ์อย่างไร และถ้าการเจรจานี้ไม่สำเร็จ จะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศอย่างไร ทุกคำถามนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรอดูและติดตามผลลัพธ์การเจรจาต่อไป